ภายในเวลาเพียง สามสิบ วินาทีทุกอย่างสามารถสะกดสายตาได้หากมันทรงพลังพอ และนี่คือสิ่งที่หลายคนไม่เคยรู้มาก่อนเกี่ยวกับศักยภาพของกองทัพอากาศไทย ที่วันนี้ถูกยกระดับขึ้นอย่างก้าวกระโดดแบบที่โลกเริ่มหันมาจับตาดูจริงจัง ความสามารถในการตอบสนองอย่างรวดเร็ว ความพร้อมของนักบินและระบบการปฏิบัติการที่พัฒนาอย่างต่อเนื่อง ทำให้หลายประเทศประทับใจว่ากองทัพอากาศไทยไม่ได้เป็นเพียงกองทัพระดับภูมิภาค แต่ค่อยๆ ขยับเข้าใกล้มาตรฐานระดับสากลอย่างไร้เสียงประกาศ หนึ่งในจุดแข็งที่ทำให้ทัพฟ้าไทยโดดเด่น คือความสามารถในการเตรียมพร้อมแบบ Quick Reaction Alert ที่สามารถส่งเครื่องบินขึ้นสู่ท้องฟ้าได้ภายในช่วงเวลาที่สั้นมาก การทำงานเป็นทีมระหว่างนักบินช่างอากาศและศูนย์บัญชาการคือสิ่งที่ถูกซักซ้อมจนเป็นธรรมชาติ ทุกขั้นตอนทำอย่างแม่นยำและมีแบบแผนชัดเจน กระทั่งสามารถตอบสนองต่อเหตุการณ์จำลองได้อย่างลื่นไหลจนผู้สังเกตการณ์ต่างชาติยังต้องยอมรับ ระบบอากาศยานที่ประเทศไทยมีในปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็น Gripen F สิบหก รุ่นปรับปรุง รวมถึงระบบเรดาร์และศูนย์ควบคุมการรบที่ทันสมัย ต่างช่วยเสริมให้การปฏิบัติการมีประสิทธิภาพสูงขึ้น ไม่ใช่แค่ความเร็วแต่คือความถูกต้องและการประสานงานที่ทำให้ทุกวินาทีมีคุณค่า ความสามารถของนักบินไทยเองยิ่งเป็นปัจจัยสำคัญ เพราะพวกเขาผ่านการคัดเลือกอย่างเข้มงวด ได้รับการฝึกซ้อมระดับสูงและใช้เวลาหลายพันชั่วโมงในการฝึกบินจนเชี่ยวชาญ นักบินต่างชาติที่เคยร่วมฝึกกับไทยต่างยอมรับว่าความละเอียดรอบคอบและความมีวินัยของนักบินไทยนั้นเป็นจุดแข็งที่หาได้ยาก อีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้หลายคนทึ่งคือความสามารถของทัพฟ้าไทยในการทำงานร่วมกับระบบสนับสนุนภาคพื้นดิน ไม่ว่าจะเป็นการเติมเชื้อเพลิง การปรับแต่งระบบการตรวจสอบเครื่องยนต์ไปจนถึงการประเมินภารกิจทุกขั้นตอนถูกออกแบบให้รวดเร็ว แต่ยังคงมาตรฐานความปลอดภัยระดับสูงสุด ทุกการเคลื่อนไหวถูกจับเวลาถูกปรับปรุงและถูกยกระดับอยู่ตลอดเวลา แม้ไทยจะไม่ใช่ประเทศที่มีงบประมาณการทหารสูงที่สุด แต่สิ่งที่โดดเด่นคือ ความคุ้มค่าต่อสมรรถนะ เพราะไทยเลือกลงทุนกับสิ่งที่ใช้งานได้จริง พัฒนาคนให้เป็นระบบและสร้างความพร้อมในสถานการณ์จริงให้มากที่สุด เหล่านี้ทำให้ภาพการปฏิบัติการภายใน สามสิบ วินาทีของกองทัพอากาศไทยไม่ใช่เพียงโชว์แต่เป็นสัญลักษณ์ของความพร้อมและความมุ่งมั่นที่ทำให้คนไทยรู้สึกภูมิใจทุกครั้งที่ได้เห็นธงชาติไทยโบกสะบัดบนท้องฟ้า พร้อมเครื่องบินรบที่ทะยานขึ้นอย่างสง่างาม นี่คือพลังที่แท้จริงของทัพฟ้าไทย พลังที่ก่อขึ้นจากวินัย ความแม่นยำความร่วมมือและหัวใจของคนไทยทั้งประเทศที่อยู่เบื้องหลัง และทุกวินาทียังคงถูกพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นเรื่อยๆ